การช่วยเหลือประชาชนกรณี ผู้ประสบสาธารณภัย เป็นการช่วยเหลือเพื่อเยียวยาหรือว่าฟื้นฟูหลังเกิดสาธารณภัย ซึ่ง กรณีที่มีการประกาศเป็นเขตให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินเนี่ยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะสามารถช่วยเหลือได้หรือไม่และจะต้องดำเนินการอย่างไรนะครับ สำหรับในกรณีของการช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยเพื่อเป็นการเยียวยาหรือหรือว่าฟื้นฟูหลังจากเกิดสาธารณภัยกรณีไม่ได้มีกรณีมีการประกาศ เป็นเขตให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยกรณีฉุกเฉินนะครับการช่วยเหลือยกตัวอย่างเช่น ช่วยเหลือผู้เสียชีวิตการซ่อมแซมบ้านเรือนของประชาชนที่ได้รับความเสียหายการช่วยเหลือเกษตรกรเป็นต้นเนี่ยนะครับการให้ความช่วยเหลือต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับ เป็นการช่วยเหลือเยียวยาโดยให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินการสำรวจความเสียหายนะครับ สำรวจก่อนที่จะเสนอคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติอำเภอหรือกชพอ และคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติจังหวัดหรือกชพจนะครับ เพื่อที่จะพิจารณาใช้เงินทดลองราชการตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยเงินทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยอำเภอหรือจังหวัดไม่ต้องส่งเรื่องคืนให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ เว้นแต่ว่ามีการยุติการอนุมัติจ่ายเงินทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินแล้วตามระเบียบกระทรวงการคลังข้อ สิบ นะครับเพราะฉะนั้น กรณีที่มีการประกาศตรงนี้เนี่ยการช่วยเหลือประชาชนในเรื่องของผู้เสียชีวิตก็ดีการซ่อมแซมบ้านเรือน การช่วยเหลือเกษตรกรก็ดีนะครับให้ท้องถิ่นทำการสำรวจเสนอคณะกรรมการช่วยเหลือของอำเภอและจังหวัดเพื่อพิจารณาใช้เงินทดลองราชการเนี่ยไปดำเนินการช่วยเหลือต่อไปนะครับ